สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้ตามทุกท่านนะ วันนี้นะครับผม ก็มานะครับเที่ยวงานนะครับ ก็เป็นงานครบรอบคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่สมพงษ์ยโสธโรนะครับอดีตเจ้าวาดวัดบัวทองนะครับผม วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ 2568 วัดบ้านบัวทอง วัด บ้านบัวทอง วันนี้ก็งานนี้จัดใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาผมชมบรรยากาศภายในงานก่อนนะ มีมหรสพนะครับ มหรสพฝั่งทางนี้ก็จะเป็นลานเพลินเนาะ ของมหรสพนะครับผมความบันเทิง นะครับข้างในก็จะมี นะครับตักไข่ปลา นะครับมีการทำบุญอยู่ข้างในนะครับภายในวัดนะครับ ฝั่งทางนี้ก็ มหรสพ ความบันเทิงนะครับอยู่ภายในนอกวัดอยู่หน้าวัดนะ ทางทิศตะวันออกวัดนะครับหน้าวัดจะน่าจะอยู่ฝั่งทางโน้นทางทิศตะวันตก นะครับมหรสพตรงนี้ก็จะมีนะฮะนี่ โอ้มีรำวงด้วยนะฮะ ลำวงแน่แต่ป้าย จาก CR นะครับ ยังไม่ได้เล่นนะครับ น่าจะลองแล้วรอบหนึ่งฮะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นภาพยนตร์นะฮะ มีหนังด้วย แอดมินไม่ได้มาช่วงกลางวันนะครับ ก็มีธุระนะครับมาไม่ได้ติดธุระ วันนี้ก็มาช่วงกลางคืนนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้ดูได้ชมกันและผู้ติดตามทุกคนนะฮะ รำวงก็น่าจะลอง ไปรอบหนึ่งแล้ว นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูรำวงก่อน เย่รำวง CR โอ้ อลังการงานสร้างอะ เฮลเบสนะครับข้างละ8ใบโอ้ไม่ธรรมดาเสียงกลาง 1 2 3 4 5 1 4 5 6 6ใบนะครับเสียงกลาง เดี๋ยวรอเวลาเนาะ ส่วนในด้านภาพยนตร์นะครับวันนี้ มีภาพยนตร์ด้วยนะนี่ ของ นิวรันภาพยนตร์ของพี่เลิศนะ โอ้เสียงดี โอ้ของเล่นเยอะมากเลย โอ้ ร้านค้ารอบเลย ตรงนี้ก็โอ้โหลานกว้างครับลานกว้าง เนี่ยครับบรรยากาศของงานวัด นะลาน ตรงนี้ก็ เป็นลานมหรสพ ไปดูดีเจนะครับของใคร อันนี้ ในหน้าตาคุ้นๆไม่รู้จะใช่หรือเปล่า นิวอารันมูวี่นิวอารันภาพยนตร์ เปิดเพลงรอ ไม่เห็นพี่เลิศเลยไปทางไหนพี่เลิศ เดี๋ยวไปดูนะฮะ บางคนอาจารย์หมอลำแน่นอนเลยนะอาจารย์หมอลำอ่ะ โอ้สวัสดีครับ เป็นดีเจอ่ะ <laughs> เนี่ยอาจารย์หมอลำ
เปิดเพลงเขมรเปิดเพลงเขมรพูดไม่เป็นเลย
<laughs> ปกติแล้ว จัดไปจัดไป
วันนี้ดำรงอยู่หลักเกตไม่ใช่เหรอ
สงสัยงานด่วน งานด่วนนะ
เห็นเขาว่าอยู่แถวหลักเกต
นี่ระบบเสียงของพี่เลิศนะ โอ้นี่เท่าแก่เดี๋ยวไปหาเท่าแก่ก่อน เท่าแก่มานั่งตรงนี้เอง โอ้ สวัสดีครับ โอ้มาคุยต่อนะเจ๊ เจ้าของหน่วยของหน่วยพี่เลิศ ยกหน่วย ปลายเป็นของพี่เลิศนะ นี่ โอ้ไปแล้วหลายคลิปครับ
ช่วงนี้บรรยากาศในนั้นกันตรึมครับ สวัสดีไปทางยูทูบเบอร์ชื่อดังด้วยนะฮะ พี่ Winai Sutthi วันนี้มาถ่ายทำนะฮะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายในบ้านครับผมว่างเว้นจากภารกิจการงานเรียนเชิญแล้วกันครับ
បងអងស្ដាយអើយស្ដាយបងស្ដាយខ្លួនស្ដាយខ្លួនមកទេ អូនណាក្រុមនាងអើយស្ដាយគុំប្តីបងស្ដាយក្រាកនាងអើយវត្ត
ใช้จอ 12 เมตรนะฮะจอมาตรฐานของ
ចា បងអើយស្ដាយស ក់ថ្មី
เทวรันภาพยนตร์นะ
បងស្ដាយរូបស្ដាយរូបនាងស្រី
มหรสพ
អូនណា ក្រុម នាងអើយ
ตอนนี้ก็จะ เป็นของเล่นฝั่งถนนมีด้วยฮะ
ស្ដាយ
ไม่รู้อะไรเดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูทางโน้นก่อนฮะเอ๊ะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์นะฮะ แต่ฝั่งทางโน้นมีอะไร เดี๋ยวพาไปชมดูครับผมว่าฝั่งทางโน้นจะเป็นอะไรครับผม
លន់ហើយជ្រេពុំនាងពុំចាំទីកដាំទុំមិន
อ้าวสวัสดีครับ
លន់ហើយប៉ុនខ្ញុំយក
นี่ มีแต่
តែជី
วัดสวัสดีครับมีแต่โอ้สุดยอดเลย
អើយយកដល់ទេ
โอ้ยมีแต่พ่อค้าแม่ค้ารู้จักเลยครับผม อ๋อตรงนี้เป็นลานเบียร์บ่น่าจะเป็นลานเบียร์ เดี๋ยวเราดูไกลๆดีกว่า อ๋อจะเป็นลาน ตอนนี้ทางนี้แสดงสดนะครับ โอ้โห ซุ้มตรงนี้นะฮะ ซุ้มตรงนี้ โอ้เพลงเพราะๆฮะตรงนี้เพลงเพราะๆฮะ นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นลานดนตรีครับผม นะฮะ <laughs> เนี่ยครับผู้นำครับผมตอนนี้ก็มาผู้นำ มีอยู่มุมนี้นะครับผมอีกมุมหนึ่งนะ โอ้ร้องเพลงสดๆนะฮะตรงนี้ โอ้งานนี้ใหญ่จริงๆครับฝั่งโน้นก็เป็นรำวงตรงนี้ก็เป็นภาพยนตร์ อันนี้ก็จะเป็นลานนะครับ ลานอะไรไม่รู้ไม่เข้าไปฮะ <laughs> มีเวทีสดๆของไข่ น่าจะเป็นของเอกนะครับ เอกลั่นทุ่งหรือเปล่าฮะน่าจะเป็นเวทีของเอกลั่นทุ่งแน่นอนเลย นะ แต่ไม่ต้องเข้าไปเนาะ ของเล่นเต็ม โอ้ เดี๋ยวดูบริเวณก่อน ตอนนี้พี่น้องทยอยมาแล้วนะครับผมการละเล่นนะทั้ง3อย่าง ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว นะครับการเล่นตรงนี้ก็จะเป็นรำวงนะ คนเข้ามารุมนะอยู่ที่รำวงนะ
วันออกพรรษา ผ่านมาที่หน้าใบ
รำวง
สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าลืมดอกฟ้า ไม่ให้
มายืนดูรำวงอะ
มาเลี้ยวเกี่ยวข้อง บ่ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันสัญญาบอกว่าลืมคำมันสัญญาบอกว่าออกภาษาเด็กแล้วจะขอน้องแต่งงานลืมไปบ้านให้ไปแลกตาหัวจะเล่าตา
โอ้ยมันโหมอะ
เสียงยักแมวละที่ตูน้องอยู่เสียงยักแมวละที่ตูน้องอยู่วันที่บอกไปอยู่เป็นวันน้องเตือนใจคุณรักไม่ได้บ่รักที่ดำร้อยไปจดจำเอาใจชายหาดถึงวันนั้นไม่ใช่มาจะไม่เห็นหน้าเหมือนฟ้ามาฟังจะมอง
รำวง
ก็ไม่เหมือน
เริ่มเล่นกันคนมาดูนะมาดู
เข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่เห็นสายตาว่าน้องจริงที่จริงก็ใช่หรอกนะ
บนเวทีเราเต้นอยู่นะ
ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำคำมั่นสัญญากลับวิวาหรือยังใจ มองบอกบอกเป็นบอกบอกใจ
อันนี้เป็นรอบเหมาอะ
แต่บอกบอกใจหนูทำไมเราเป็นบอกสีดำ
รอบเหมา
ผูกไม่มีคำแก้รักแท้ก็ไม่จำเพียงหนึ่งข้อหนึ่งคำคำสัญญายังหาไม่เจอ คนไปพาเรามาหาว่าเวคนไปพาเรามาหาว่าเวคงจะได้จะยังกินนอนนานจะไปถ่ายจะใจนอนมาได้อีกแต่เราต้องเป็นน้ำจะมี
ยืนดูรอบๆ
อยากดึง
สนุกหนานนะผมงานวัด
มีความว่า
แถวยาวๆนี่ก็จะเป็นร้านค้านะมหกรรมร้านค้า ร้านค้ายาวไปเลยนะยาวไปถึงนู่น
ความฝันจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่น
สนุกหนานสนุกหนานมีรำวงสนุกหนาน
ถ้าจะหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
เริ่มลุกแล้ว โอ้แน่น
รับคนละความเนี้ยความทำรับคนละความเนี้ยความทำขอรักสิรับกับน้องบอกว่าความรักน้องน้องไอ้เกียง บอกจะจับน้องกับน้องโตใจ ให้เขาลงคอยหัวใจกลอน
รำวงเริ่มแล้ว หนังก็ว่าจะฉายใกล้แล้ว ใกล้ที่จะฉายแล้ว เพลงสุดท้ายโชว์สุดท้าย รำวงเขาสนุกสนานนะ โอ้โห ใกล้แล้วใกล้แล้ว หนังฉายแล้วเท่านี้เราไปดูหนังก่อนนะ ฝั่งรำวงก็สนุกสนานอยู่นะแต่หนังก็เริ่มฉายแล้วเราไปดูหนังนะ เยอะไหม โอ้โหมาเลย ตั้งแบบนี้เลย อยู่คนละมุมฮะ ต้องเข้าใจในช่วงแม่นาผมมาตอนนี้ทางสงพระบารมี นะครับพี่น้องก็อยู่ตรงอยู่แล้ว ฝั่งนู้นรำวงฮะอยู่ตลอดละ คนละที่กันเนาะ หนังก็เริ่มฉายแล้ว
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานนิวอารันภาพยนตร์
โอ้โห ดังรำวงอะรำวงแรงมากเลยเสียง ดังสุดยอด ไปแล้วครับ ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับเราจะลองฟังดูไหม
ส่งภาพยนตร์จีนเรื่องแรกนะฮะ
รอเรียบร้อย ผมก็เล่นแล้วนะครับผม ทาง
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ยินดีต้อนรับสู่ห้องแลบแบล็กบ็อก ความปลอดภัยวิทยาศาสตร์เพื่อความปลอดภัย เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เราได้ทำการพัฒนาชุดเอ็กโซสเกเลตันขึ้นมา ชื่อรหัส Power ผู้ที่สวมใส่ Power จะมีพลังใหม่ 2,000 เราก็คงได้แต่รอว่าเขาจะมาไหม
เนี่ยดูท่านผู้ชมฮะ ข้างหน้าไม่ค่อยมีอะดูอย่างไกลเลย นี่ท่านผู้ชม ฟังลำโพงก็ดังดังจริงอะ ไม่รู้จะดูหนังรู้เรื่องหรือเปล่า เนี่ยท่านผู้ชม
พร้อมคุณพร้อมนะ
ชมนะ ดูอย่างไกลครับผมดูไกลๆ
เออหัวหน้า ได้ยินว่าวันอาทิตย์เป็นวันเกิดลูกสาวคุณนี่เป็นของขวัญจากผม
อืม ขอบคุณมากนะ
อ๋อให้ไม่ต้องเกรงใจ ไม่มีอะไร แค่ของราคาถูกๆ
อืม อืม อืม
โอ้ยน้ำฉายแล้วอ่ะ ฉายเรียบร้อย
ใช้ได้หรือยัง
ใช้ได้แล้วครับ ผมสัญญาว่าคราวหน้าผมจะไม่
นักชม งานนี้งานใหญ่นะครับผมงานเป็นงานประจำปีนะ หรืออาจจะเป็นงานคล้ายวันมรณภาพนะ เป็นงานคล้ายวันคล้ายมรณภาพนะครับเจ้าวาด มหกรรมพ่อค้าแม่ค้า นี่ เรียงกันเลย นี่ ยาวเหยียดเลยครับผม เบียร์ลูกชิ้นของเล่นนะครับ นี่ก็ร้านลูกชิ้นโอ้โห ร้านนี้10 บาท 20 บาท ร้านนะ อันนี้ก็เป็นของเล่น ของเล่นปลาลูกโป่ง ของกินนะของกินของหวานลูกชิ้น นะฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสอะ ร้านนี้ โอ้ โอ้ ตามพ่อค้าของเล่น ของเล่น ของเล่นทั้งของเล่นและของกินนะฮะเยอะแยะ
ยังไม่ตาย
นี่เป็นของเล่น อันนี้ระบายสีระบายสี ระบายสี ไม่ค่อยคุ้นนะครับผม ไม่รู้มาจากไหน <laughs> นี่ก็จะเป็นของกิน <laughs> ของเล่นของเล่น ของเล่นเหรอของเล่นเยอะฮะโอ้โห
ฟางฟาง
มหกรรมของเล่นเลย
ทำไม มีแต่ฟางฟางกับแม่ที่ยิ้ม
การ ค้าขาย
พ่อไม่ยิ้มเลย
นะครับ แล้วก็ดีนะครับผมมีงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นและของขายของกิน
และถ้าหากพ่อยิ้ม ลูกจะวาดรูปพ่อยิ้มไหม
นะครับ ก็ได้ออกงานนะครับ ได้ออกงานได้ตังค์นะครับ
ได้สิ
เนี่ยสไลเดอร์นะครับโอ้สไลเดอร์2 3 2 3เนี่ยระบายสีระบายสี ของเล่น วันนี้ร้องสดนะ ร้องสด อันนี้หมึกย่างนี่หมึกย่าง ขายดีเหมือนกัน ขายดีนะ
เมื่อกี้หัวหน้าเกาโทรมา
โอ้มหกรรม นะครับงานนี้
บอกเวลาแล้วบอกว่าจัดการให้แล้ว
เริ่มดึกผู้คนก็เริ่มมาแล้วนะครับผมเริ่ม
ครอบครัวเราน่าจะไปญี่ปุ่น
ตอนนี้หนัง
ดูภูเขาไฟฟูจินะคะ
ดนตรีฝั่งทางโน้นนะครับ
ผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ไป
ลำวงเริ่มแล้วคนเต้นเยอะด้วยนะครับ
ดี คุณจะได้พักผ่อนด้วย
นี่ฮะมหกรรมพ่อค้าแม่ค้า
ส่งมากี่เดียวให้เสร็จ
เต็มเลย
ผมไปไม่ได้
นะฮะ
ฉันแค่เป็นห่วงคุณ คุณก็อย่าโทษตัวเองเลย
โอ้โหบรรยากาศ
แม่พูดเรื่องนี้ถึง ผมจะนั่งคิดอะไรอยู่คนเดียว
อ๋อจบแล้ว จัดไป
จ้าแม่รู้แล้ว